สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่น gunpla ทุกคนด้วยนะครับ พบกับพี่ณ The Hero นะครับ ก็เป็นช่องที่เราจะมารีวิวนะครับของเล่นทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ เป็น gunpla ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่เราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะพี่ณก็จะมีแกะกล่องส่องแผงนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ Hunting falcon นั่นเองนะครับ คือเจ้าตัวเนี้ยงานมันออกมาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วนะ ปี 22 นะครับ งานก็ออกมาสักพักนึงแล้วล่ะ pre-order พี่ณ pre-order มาแล้ว แต่ว่าเก็บนะครับ เก็บยังไม่ได้ทำรีวิวเลย แล้วทีนี้มันก็ทับทับถมถมๆกันอยู่กับพวกที่ดองไว้แหละนะครับ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสมาต่อ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้มาแกะกล่องส่องแผงเลยนะครับผม ก็คลิปนี้นะเป็นโอกาสดีนะครับ ถึงจะเป็นตัวเก่าหน่อย แต่ก็มาดูกันหน่อยเพราะว่าพี่นาก็ยังไม่ได้เห็นข้างในเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าพอได้มาแล้วก็เก็บเลยนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้หน่อยนะ มันชื่ออะไรเนี่ย มันชื่อที่เขาเปิด pre-order เปิดให้ขายก็คือเขาบอกว่าเป็นชื่อ Hunting falcon นะครับผม แต่ว่าในกล่องนี้ไม่เห็นคำว่า Hunting falcon เลยนะ มีคำว่า Hunt and Kill นะครับ ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปดูในกล่องกันก่อนนะว่ามันมีแผงอะไรยังไงและว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวดูคร่าวๆกันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปดูละเอียดอีกทีหนึ่งโอเคครับที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือ box art ของเจ้า Hunt and Kill นะครับ Hunting falcon นั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าชื่อ Hunting falcon นี้จะถูกไหมนะครับ แต่ว่าที่หน้ากล่องก็เขียน Hunt and Kill นะครับ box art นี่ค่อนข้างใช้ได้นะครับ สวยอยู่นะครับ สวยมากนะครับ แต่ว่าลักษณะของกล่องเนี่ยจะเป็นกล่องที่แบบด้านๆนะด้านๆนะไม่ได้มันนะครับ ไม่ได้มันทำให้กล่องเนี่ยแบบ มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่าภาพที่เป็นตัวหุ่นเนี่ยมันค่อนข้างสวยอยู่นะครับ แต่กล่องเนี่ยมันไม่มันนะครับทำให้กล่องก็ไม่ค่อยน่าเก็บเท่าไหร่นะครับผมตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นดูดิเก็บจนเก่าแล้วกล่องนะ <laughs> ด้านนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับของงานค่ายนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นของ Supernova นะน่าเป็นของ Supernova นะครับด้านนี้ก็จะเป็นรูปแบบของตัวโมเดลตัวนี้นะครับของ Hunting falcon นะครับอันนี้จะเป็นงานสเกล1ต่อ100นะครับ น่าจะเป็นเทียบเท่า Master Grade นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเขียนบอกว่า Mobile Armor XH01 นะครับ Hunt and Kill นะครับ Air Combat Enchanted Weapon นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้ากล่องนะครับ ด้านนี้นะครับด้านข้างกล่องนะครับก็จะมีโลโก้ของค่ายนี้นะครับก็คือ Supernova นะครับแล้วก็ รูปลักษณ์ของตัวหุ่นต่างๆนะครับในการจัด action ต่างๆ ว่ามีอะไรได้มั่งนะครับ อาวุธอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเป็นอันนี้เป็นงานจีนนะครับ Made in China นะครับ งานจีนนะครับ Hunt and Kill Mobile Armor XH-01 นะครับ อีกฝั่งนึงนะครับอีกฝั่งนึงกลับหัวซะแล้วนะครับกลับหัวไม่เป็นไร พลิกก่อนนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น รูปแบบของตัวหุ่นเหมือนกันนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรมากนะฮะ กล่องอีกด้านหนึ่งนะครับด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบขาวๆแบบนี้นะครับ ก็ดู art ดี art ดีนะครับเป็นชื่อค่าย Supernova หรือเปล่านะครับ XH-01 Hunt and Kill นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับกล่องนี้นะครับ สำหรับ box art นะครับกล่องไม่ใหญ่นะครับกล่องก็พอๆกับMaster Grade นะครับ Master Grade ทั่วๆไปของ Bandai นะครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิดกล่องกัน โอ้โหกล่องมันค่อนข้างล้นเฟรมทีเดียวนะครับการเปิดกล่องก็คือเปิดด้านข้างแบบนี้นะฮะ มันกล่องใหญ่เอาเรื่องอยู่นะเปิดด้านข้างแบบนี้นะครับแล้วก็ ดึงออกมา ดึงออกมา แป๊บหนึ่ง ดึงออกมาแบบนี้นะครับก็จะเจอคู่มือ เป้งๆเลยนะครับเดี๋ยวดึงเอากล่องออกไปก่อนนะ ดูคร่าวๆนะครับที่เห็นในกล่องนี้นะครับที่ได้มา อันดับแรกเลยครับก็คือตัว manual นะครับหรือตัวคู่มือการประกอบนั่นเอง คู่มือการประกอบเนี่ย ทำมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับผมดู เป็น เนื้อกระดาษ เนื้อกระดาษเป็นแบบเหมือนนิตยสารเลยนะครับ ดีกว่า Bandai <laughs> พูดตรงๆดีกว่า Bandai นะครับด้านหน้าของ manual ก็ รูปร่างของหุ่นค่อนข้างสวยดีนะครับอ่ะ เปิดเข้าไปข้างในก็จะมีบอกแผงต่างๆนะครับ เหมือนเดิม เหมือนกันนะครับ การประกอบนะครับนี่รูปแบบการประกอบดูไม่ซับซ้อน นะครับแต่ ภาพที่ทำออกมาเหมือนจะเป็นภาพ ออกการ์ตูนนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่น่าจะยากนะครับไม่น่าจะยากเวลาเราต่อก็ต่อตามเบอร์มันนั่นแหละนะฮะ แต่ด้านในเนี่ยของ Bandai เนี่ยจะทำสวยกว่านะครับแต่เนื้อกระดาษอันนี้ค่อนข้างโอเคกว่า Bandai นะครับ ก็ดูง่ายดูง่ายครับดูง่ายดูไม่ยากนะครับจะมีบอกชิ้นส่วนต่างๆดูต่อไม่ยากนะครับอันนี้ น่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับ อันนี้ก็จะมีบอกว่าอาวุธมีอะไรบ้างมี Action Base อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น decal หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นตำแหน่งของ decal นะครับ แต่ไม่เป็นภาษาจีนหมดเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนะครับ ด้านหลังด้านหลังดูด้านหลังมีบอกว่า action มันยังไงได้บ้างนะครับ มีอาวุธอะไรบ้างนะครับ คู่มือทำดีคู่มือทำดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงนะครับ runner ทั้งหมดที่เราจะได้นะครับ ดูคร่าวๆนะครับ มีกี่ถุงอ่ะนับก่อนนับถุงก่อนแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 14 15 15 ถุงรวม Action Base นะครับ ดูผ่านๆตานะ ผมดูผ่านๆตาเนี่ย งานคมใช้ได้นะครับ งานคมใช้ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ได้มาในนี้นะครับ ก็จะมี decal น้ำอันนี้แถม decal น้ำมาด้วยนะครับ งานจีนเขาสปอร์ตนะเขาจะมี decal น้ำมาให้ด้วย <laughs> ไม่ได้พาดพิงใครนะครับ มี decal น้ำมาให้นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ฟลอยนะครับสำหรับติดดวงตามาให้ 1 ชิ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูแผงกันเลย ดูกันละเอียดละเอียดไปเลยแล้วกันนะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ไป สำหรับจำนวนแผงนะครับจำนวนแผงผมนับดูแล้วล่ะ นับดูคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวมานับให้ดูกันอีกทีในคู่มือกันแล้วกันนะครับ แผงทั้งหมดนะครับก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 แผงนะครับ อ่ะทั้งหมด 29 แผงนะครับ ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็กำลังดีนะครับกำลังดี Master Grade ดีๆ นี่แหละตัวหนึ่งนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆของแผงกันดีกว่านะครับผมว่า detail มันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไม่ได้เอามาให้ดูทั้งหมดนะ แต่ว่าจะเอาเป็นแบบโทนสีนะครับที่มันเป็นโทนสีเดียวกันมาให้ดูแล้วกันนะ เป็นแผงหลักๆ ก็แล้วกันนะครับ ว่า detail ต่างๆมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของแผงสีขาวนะครับ จากที่ประเมินด้วยสายตานะครับโอ้โหงานถือว่าคมใช้ได้เลยนะครับ สีขาวเนี่ยนะครับเป็นส่วนที่เป็นร่องเป็น detail ต่างๆ ที่เป็นร่องเนี่ยค่อนข้างลึกและก็ชัดเจนดีมากๆนะครับ นี่มีส่วนที่เป็นแหลมคมดีมากเลยตัวนี้นะครับ สีขาวนี่มีมาให้แค่2แผงเท่านั้นเองนะครับ มีไม่เยอะนะครับ แต่ว่า detail ต่างๆนี่ถือว่า ถือว่าจัดเลยทีเดียวนะ จัดจ้านเลยทีเดียว detail เนี่ยนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูที่แผงต่อไปกันครับ อันนี้เป็นส่วนของแผงสีเทานะครับ สีเงินนะ ไม่เชิงเทาอ่ะเป็นแบบเหมือนเทาออกที่เป็นสีเหล็กนิดนึงครับ เป็นคล้ายๆ metallic นิดนึงนะครับผม ก็ detail ก็อย่างที่บอกนะครับค่อนข้างสวยเลยทีเดียว เนื้อพลาสติกเนี่ยมันไม่แข็งไม่อ่อนจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่ากำลังดีกำลังดีนะครับ นี่อันนี้จะเป็นแผงที่เป็นสีเรียกว่าสี metal ละกันสีเหล็กครับสีเหล็กคล้ายๆสีเหล็กนะครับผมก็มีมาให้ประมาณ พอสมควรเหมือนกันนะครับ สี metal ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่หลักๆไอ้ตัวสี metal นี่น่าจะเป็นส่วนของโครงในนะโครงในนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นส่วนของท่อนขานะครับ ของส่วนของเท้านะครับ นี่สี metal นะครับ อันนี้สีเหล็กนะครับไปดูแผงต่อไปกัน อันนี้จะเป็นแผงอีกสีหนึ่งนะครับ แต่มันเรียกว่าสีอะไรเนี่ย จะดำก็ไม่ดำนะครับ จะเขียวก็ไม่เขียว ออกจะเป็นเข้มๆอ่ะดำเข้มๆนิดนึงแต่ดำไม่สุดนะครับ ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าสีอะไรนะครับ แต่ว่า detail นี่ถือว่า ใช้ได้นะครับ คมชัดใช้ได้เลยนะครับผม การฉีดพลาสติกออกมาเนี่ยทำได้ค่อนข้างแบบ เนี้ยบนะครับ ไม่มีส่วนไหนที่มันเกินมันผิดปกติออกมานะครับ ก็ผมว่ามาตรฐานงานจีนเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงอีกสีหนึ่งนะครับ เรียกว่าสีอะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นเขียวเข้มนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่แผงต่อไปกันครับอันนี้จะเป็นโทนออกสีเขียวนะครับ เขียวมรกตนะ เขียวแบบน้ำเงินนิดนึง เขียวอมน้ำเงินนะครับ นะ อันนี้สำหรับตัวเจ้า Hunting falcon เนี่ยผมว่าน่าจะมี สีที่เป็นมิติเป็นหุ่นที่มันสีแปลกๆเหมือนกันนะ สีออกเขียวม่วงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงอีกแผงหนึ่งนะครับ สีเขียวนั่นเองนะครับ detail ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คมลึกคมชัด จัดจริงๆไปดูแผงต่อไปกัน อันนี้จะเป็นแผง clear ใสนะครับ เป็น part effect นะครับ ที่จะมาเล่นกับตัวหุ่นในกรณีที่ยิงแสงยิงอะไรอย่างนี้นะ ปล่อยแสงอย่างนี้นะครับ part effect สีม่วงนะครับ อันนี้มีมาให้ประมาณ 4 แผงได้นะครับ นี่ประมาณ 4 แผงได้นะครับ ก็ใสดีสวยงามนะครับผมมีเอฟเฟกมาให้ถือว่าคุ้มค่านะครับ ไม่ได้มีแค่ตัวหุ่นมีเอฟเฟกมาให้พร้อมเลยนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงของ part ใสนะครับ อันนี้น่าจะเป็น stand นะครับไว้ติดกับ Action Base นะครับ เวลาจะเล่นเอฟเฟกแสงต่างๆเนี่ยนะครับ จะเป็นใสๆแบบนี้นะครับ เอาไว้ติดเอฟเฟกนั่นแหละนะครับ เป็นแกนเอาไว้ติดเอฟเฟกในส่วน part ที่เป็นสีเหลืองนะครับ ตอนนี้จะเป็นแผงสีเหลืองนะครับ แผงสีเหลืองนี้มีมาให้ประมาณ 4 แผงได้นะ ประมาณ 4 แผงนะครับ คมมากๆเลยนะครับ นี่ ดูความคมของเขามันเนี่ยแหม เด็ดจริง ๆ นะครับ งานจีนทุกวันนี้เด็ดจริง ๆ นะครับ โอ้ย ลำบากไอ้คนซื้อนี่นะลำบากคนต่อนี่แหละนะครับผมจะเสียเงินกันอีกเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเอ๊ะทำไมเขาให้มาเป็นคู่อย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับ มันมีเขาสองชิ้นเลยนะเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้จริงๆเขาน่าจะมีชิ้นเดียวนะ ก็สีสวยงามนะครับ สีเหลืองเหลืองเข้มๆเหลืองสวยๆเลยนะครับผมประมาณนี้อันนี้เป็นแผงสีเหลืองนะครับ ไปดูแผงต่อไปกันครับ อันนี้จะเป็นแผงสีเทานะครับ เป็นแผงสีเทาหนึ่งเดียวเลยนะครับผมจะเทาอ่อนๆนะ สีเทาอ่อนๆนะครับ จะขาวไม่ขาวนะครับ เทา นิดนึงนะครับ เทานิดเดียวนะครับผม detail ก็โอเคเหมือนเดิมนะครับ เป็นแผงสีเทาแผงเดียวในกล่องนี้นะครับผม อ่ะทีนี้ก็เป็นแผงดำเข้มเลยนะครับอันนี้จะเป็นสีดำเลยนะครับ ก็คือแผงของ Action Base นะครับ จะเป็นสีดำเลย Action Base ก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบ ทำดีจริง ๆ นะครับ แค่ Action Base ก็ยังสวยแล้วอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยดีกว่านะครับ ทีแรกกะจะไม่แกะนะ Action Base นะ เห็น detail มันแล้วน่าแกะนะครับอ่ะ Action Base นะครับ ลองดูนะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าก็ยังมีรอยนะครับ มีรอยนิดนึงนะ รอยจากการฉีดพลาสติก นะครับ ก็มีรอยนิดนึง แต่ว่า detail ใช้ได้นะครับสำหรับ อันนี้เป็นแผงสีดำนะครับสำหรับ Action Base ตัวนี้นะครับ สีดำสนิทเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่แผงเดียวเหมือนกันนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นนะครับทั้งหมดแผงทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่เป็นสีต่างๆนะครับของเจ้า Hunting falcon ตัวนี้นะครับ ถือว่างานดีงานดีงานดีจริงๆนะครับ งานคมใช้ได้เลยนะครับ จากที่ดูแผงนะครับ แผง runner นะครับ ก็ เกือบ 80%นะ 80-90%เนี่ยเป็น undergate ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับ undergate ที่เวลาเราประกอบออกมาแล้วนะครับ มันจะไม่ค่อยเหลือรอยที่เป็นรอยเกจนะครับ รอยเกจที่ติดกับชิ้นงานเนี่ยไม่ค่อยเหลือรอยนะครับ แต่ว่าผมก็ แต่ว่าชอบไหมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ undergate ผมว่ามันค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ในการที่จะมาเก็บรอยต้องเก็บด้านข้างแล้วก็ด้านหลังอีกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมว่า undergate ก็ดีนะครับโอเคครับ ผมขอสรุปให้นิดนึงนะครับสำหรับเจ้า Hunting falcon เนี่ยฮะ ในแง่ของการต่อเนี่ยผมยังไม่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันต่อออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงกันอีกทีหนึ่งว่าจะต่อยากง่ายยังไง นะครับ แต่ว่านะครับเท่าที่ดูแผงนะครับว่ามีสีอะไรต่างๆยังไงบ้างเนี่ย ผมว่าต่อออกมาแล้วเนี่ยสวยแน่ๆนะครับ เพราะว่า detail ของร่องต่างๆเนี่ยมันลึกมันคมมันชัดดีนะครับ แล้วก็การแบ่งสีของพลาสติกเนี่ยแบ่งมาให้เยอะจริงๆนะครับผม ก็เวลาต่อหุ่นออกไปแล้วมันจะไม่เป็นสีโทนเดียว นะครับ อย่างขามันก็จะแบ่งเฉดสีต่างๆออกมานะครับทำให้แบบหุ่นของเรามันจะมีมิติดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพหุ่นต้นแบบนะประมาณนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ต่อออกมาคงจะสวยนะคงสวยน่าดูนะครับสำหรับเจ้ากล่องนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,200 เท่านั้นเองตอนที่ผม pre มานะครับประมาณ1,200นะ1,200 1,300ประมาณนี้แหละครับถ้าจำไม่ผิด นะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีให้ ซื้อหรือเปล่านะ เดี๋ยวก็ลองเพื่อนๆนะ ลองไป search หาดูนะครับ ตามร้าน gunpla จีนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นงานลิขสิทธิ์ของเขาเลยนะครับผมน่าจะไม่ใช่งานก๊อปงานอะไรนะครับ เป็นงานลิขสิทธิ์ของเขาเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ดูมันก็เหมือนคล้ายๆ Freedom เหมือนกันนะ หน้าตานะครับ โอเค วันนี้ก็มาแกะกล่องส่องแผงนะครับ เจ้า Hunt and Kill นะครับ หรือ Hunting Falcon นะครับ เอาไว้พี่นัทต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมารีวิวเจ้าตัวหุ่นตัวนี้ให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาแกะกล่องส่องแผง Hunting Falcon กันเท่านี้นะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่นัทลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ